สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกงป่าไก่นะคะ อันนี้จะเป็นไก่เหนียวนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ จะเป็นน้ำพริกแกงนะคะ เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ นี่ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ เขียวแดงนะคะ เราจะมีมะเขือพวง ถั่วฝักยาว มะเขือนะคะ มีมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือเหลือง มีไก่ ไก่เหนียวนะคะ สับเรียบร้อยละ นี่จะเป็นใบยี่หร่านะคะ แล้วก็จะมีใบมะกรูด ก็จะมีน้ำตาลนะคะ วันนี้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใครมีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้ได้นะคะ มีผงชูรส ผงปรุงรสนะคะ น้ำมันพืชสำหรับผัดนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปใส่ไม่เยอะนะคะ แค่เพียงผัดน้ำพริกให้เขาหอมๆ เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ เราจะผัดน้ำพริกแกงให้หอมๆนะคะ พอน้ำพริกแกงหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่นะคะ เอาไก่ลงไปผัดเลยค่ะ เราจะผัดไก่ให้เขาเซตตัวก่อนนะคะ พอไก่เขาเซตตัวแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ เติมให้เท่ากับปริมาณที่เราต้องการนะคะเราเติมน้ำลงไปแล้วนะคะเราเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นไก่เหนียวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ มาค่ะเราก็เคี่ยวมานานแล้วนะคะเพราะว่าเขาเป็นไก่เหนียวเนาะ จากนั้นเราจะมาปรุงรสกันเลยนะคะ ผงชูรสนะคะ จะเป็นน้ำตาลนะคะ ผงปรุงรส แล้วก็จะเป็นน้ำปลานะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่มะเขือพวงก่อนนะคะมะเขือพวงนี่เขาจะสุกยาก กว่ามะเขือเปราะนะคะ ก็จะเป็นมะเขือนะคะมะเขือเหลืองแล้วก็มะเขือเปราะ ถั่วฝักยาวค่ะ ใบมะกรูดนะคะ จากนั้นก็จะเป็นพริกเขียวแดงนะคะ พอทุกอย่างเขาสุกดีนะคะมะเขือถั่วฝักยาว เราก็จะใส่ใบยี่หร่านะคะ ใส่ใบยี่หร่าก็จะหอมขึ้นมาทันทีเลย ใส่ใบยี่หร่าแล้วก็คนๆนะคะคนให้เขา จมน้ำแล้วเราก็ ปิดไฟได้เลยค่ะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะแกงป่าไก่เหนียวนะคะ ใส่ใบยี่หร่าหอมๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ